ความดันโลหิต ความดันโลหิตคือความดันจากเลือดแดง ซึ่งตรวจพบได้จากการหมุนเวียนของระบบเลือดภายในผนังหลอดเลือด เป็นตัวแสดงถึงสัญญาณชีพจรว่ากำลังทำงานอยู่ โดยค่าความดันโลหิตจะมีค่าสูงสุดเมื่อหัวใจบีบตัว เรียกว่า systolic และความดันโลหิตจะต่ำสุดเมื่อหัวใจคลายตัว เรียกว่า diastolic และโดยปกติค่าความดันโลหิตจะอยู่ที่ systolic ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด และ diastolic จะอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ มิลลิเมตรประหลอด โรคความดันโลหิตสูง หรือ hypertension พบว่าค่าความดันโลหิตจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าปกติ มีค่าความดันโลหิต systolic เท่ากับหรือมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด และความดันโลหิต diastolic เท่ากับหรือมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรค เช่น เส้นเลือดในสมองตีบ การสูญเสียการมองเห็น หัวใจวาย เส้นเลือดหัวใจตีบ ไตวาย สมรรถภาพทางเพศเสื่อม ดันโลหิตต่ำ หรือ hypotension คือภาวะที่ความดันโลหิต systolic ต่ำกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือต่ำกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด อาการความดันโลหิตต่ำ อาจรวมไปถึงอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ เป็นลม ผิวขาวซีด คอแห้ง เหงื่อออก มีไข้ หัวใจเต้นผิดปกติ หายใจถี่และตื้น หายใจไม่ออก ท้องร่วง หรืออาเจียนชัก มีความกระหายอ่อนเพลียและซึม การวัดความดันโลหิตมีอยู่ สาม วิธีหลักๆ หนึ่ง วัดความดันโลหิตโดยใช้เครื่องวัดความดันแบบประหลอด สอง วัดความดันโลหิตโดยใช้เครื่องวัดความดันแบบเข็ม สาม วัดความดันโลหิตแบบอัตโนมัติ ในการวัดความดันโลหิตทั้ง สาม แบบ โดยเครื่องวัดความดันโลหิตแบบประหลอด และเครื่องวัดความดันโลหิตแบบเข็ม ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการใช้ stethoscope และเครื่องวัดความดันโลหิตแบบอัตโนมัติ ต้องพันผ้าคับให้ตรงจุด arterial เพื่อไม่ให้ค่าคลาดเคลื่อน ซึ่งไม่สามารถตรวจวัดคนเดียวได้ และถ้าไม่ได้รับการตรวจสอบ หรือไม่ได้ใช้กับคนที่มีความชำนาญมากพอ จะทำให้เกิดการเกิดความแม่นยำในการวัดค่าลดลง การเริ่มต้นการใช้งานของเครื่องติดผมวัดความดันกับนิ้วชี้ และกดปุ่มเพื่อเริ่มต้นการทำงานของเครื่อง รอประมาณ สิบห้า วินาที เมื่อเสร็จสิ้น ค่าจะถูกส่งไปที่ฐานข้อมูลและสามารถเปิดดูได้ที่โทรศัพท์มือถือ เราสามารถดูข้อมูลของเครื่องวัดความดันได้โดยการเข้าสู่ระบบ